กลับมาเดี๋ยวนี้แกจะไปไหนฮะ เฮ้ย กลับมานะเว้ย
เฟอร์งั้นเหรอ เฟอร์เฟอร์เดี๋ยวก่อนเฟอร์ นี่เฟอร์ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไปคุมก่อนนะ ทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้ อ้าว
แกจะไปไหน ถ้าแกทำตามที่ฉันบอกนะ ฉันสัญญาฉันจะลงโทษแกไม่หนัก
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ปล่อยฉันนะช่วยด้วยช่วยด้วย
แกจะไปไหน แกต้องอยู่กับฉันที่นี่
คุณ คุณจะทำอะไรอ่ะ แล้วนี่ เธอเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่เกี่ยวคุณอย่ามายุ่ง
เกี่ยวสิ ก็ฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้
อ่า ผมเป็นสามีของเธอนะครับ ช่วงนี้เธอป่วย ชอบวิ่งหนีออกจากบ้าน
แล้วรอยช้ำบนตัวเธอเหรอคะ
ก็เพราะว่าเธอกินยา เยอะไปหน่อย ก็เลยเป็นลมแล้วก็ล้มลงบ่อยๆนะครับ
พอดีเลยค่ะ ฉันเป็นพยาบาลนะคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยพาเธอเข้าบ้าน แล้วฉันจะดูอาการให้เธอเอง
ไม่ต้อง นี่มันเรื่องในครอบครัวอย่ามายุ่ง
ฉันจะยุ่ง หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
เอาดิ แจ้งเลย เรื่องผัวเมีย แล้วผมก็ไม่ทำอะไรด้วย คุณมีหลักฐานเหรอ
ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไร คุณก็ให้ฉันช่วยเธอสิคะ
ไม่มีอะไรละ เธอได้พักผ่อนแล้ว ผมว่าคุณกลับไปได้แล้วไป
ฉันว่า อาการเธอดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ เรียกรถพยาบาลดีกว่า
เอ้ยอย่านะ เออ คือว่าเนี่ย มันเป็นอาการปกติของเธอ หลังจากเธอได้รับยาเธอก็จะเป็นแบบนี้แหละ
คุณดูน่าสงสัยมากเลยนะคะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วยค่ะ
คุณคะ คุณได้ยินใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นคะ คุณได้ยินไหมคะ
คุณเป็นใครคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ให้ฉันช่วยอะไรคะ บอกมาได้เลยค่ะ คุณคะ คุณ เฮ้ย นี่คุณฉีดอะไรให้เธอ
มันเป็นยาแก้โรคประจำตัวของเธอ
ฉันว่า ฉันอยู่คอยดูแลเธอช่วยคุณดีกว่า
ไม่ต้อง ผมไม่อยากรบกวนคุณมากกว่านี้
ไม่ค่ะ ฉันเป็นพยาบาลนะคะ มีคนนอนป่วยต่อหน้าฉันแบบนี้จะให้ฉันทิ้งไปได้ไง ฉันจะอยู่ จนกว่าอาการเธอจะดี
ไม่ บอกว่าไม่ต้อง คุณไปได้ละผมให้ส่งไป
แต่ว่า
ไป
เดี๋ยวก่อนสิ
ไป ไป
เดี๋ยวก่อน
ไปได้แล้ว รีบไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนกับเธอ แล้วอย่ามาแสเรื่องนี้ ไป เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตู เปิดดิวะ
เฟอร์เฟอร์ แกโอเคไหมรีบไปจากที่นี่กันเถอะเฟอร์
ฉันบอกกันแล้วไงว่าอย่ายุ่งกับเรื่องนี้นางพยาบาล
คุณเป็นใครคะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ คุณเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยรีบออกไปจากที่นี่ก่อนมาฉันช่วยพยุง ไหวไหม
ปล่อยฉันตรงนี้ ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ พวกแกสองคนเจอดีแน่ ฉันสาบานเลย
เฟอร์ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะไม่ต้องไปฟังมันไป
เฟอร์ ที่รัก เราคุยเรื่องนี้กันได้นี่ เปิดประตูเถอะนะ เรามาแก้ไขเรื่องนี้กันเถอะนะ
หุบปากไปซะ อย่างแกจะแก้ไขอะไรได้ เพราะแกมันเกินเยียวยา เฟอร์ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แกไม่จำเป็นต้องไปฟังมันนะ แล้วแกก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในขุมนรกนี่อีกต่อไป รีบออกไปเถอะ
เฟอร์ ที่รัก เปิดประตูเถอะนะ คุณก็รู้นี่ว่าผมรักคุณได้โปรด เปิดประตูเถอะนะ
ถ้าคุณรักฉัน คุณคงไม่ทำลายฉันขนาดนี้หรอก
รีบไปกันเถอะ
พวกแกต้องเสียใจ ที่ทำกับฉันแบบนี้ สบายเลย
เฟอร์ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วนะ ถ้ามันหนีออกมาได้เราจะแย่นะ
ไม่ ฉันยังไปตอนนี้ไม่ได้ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำอยู่
เฟอร์ จะกลับเข้าไปทำไมอีกเนี่ย
นี่มันน้ำมันนี่หว่า เฟอร์ เฟอร์ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะ พี่ขอโทษ
ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันรอคอย ที่คุณจะได้ชดใช้ กับความเจ็บปวดที่ผ่านมาทั้งหมดของฉัน
ไม่ไม่ไม่นะเฟอร์ที่ผมทำแบบนั้นเพราะพี่อยากให้เฟอร์เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่ขอโทษเฟอร์ ไม่ขอโทษ
ฉันไม่อยากแข็งแกร่ง ฉันแค่ต้องการอิสระ และหลุดพ้น จากคนชั่วๆแบบคุณ ลาก่อน
ไม่นะเฟอร์เฟอร์ ไม่เฟอร์ เปิดประตู เฟอร์เปิดประตูเฮ้ย เฮ้ย
ขอบใจมากนะคะที่ช่วยฉัน ทั้งๆที่พวกเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ แถมคุณยังเป็นผู้หญิง คุณกล้าหาญมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ชม แต่ ฉันอยากจะบอกว่า ฉันรู้จักแก และฉันก็ไม่เคยลืมเพื่อนที่สนิทที่สุดในช่วงชีวิตวัยเด็กของฉันหรอกนะ
ฮะ เพื่อนสนิทในวัยเด็ก เยลลี่ เยลลี่ใช่ไหม
ใช่ ฉันเยลลี่เอง
ขอบคุณมากที่แกช่วยเหลือฉันตั้งแต่ยังเด็ก แล้วก็ตอนนี้
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ ไม่ว่าเมื่อก่อน หรือตอนนี้ แกก็ยังเป็นเพื่อนฉัน
ขอบใจมากจริงๆแก แต่ แกว่าเมื่อกี้ที่ฉันทำมันถูกไหม แล้วเขาจะเป็นอะไรไหม เขาจะตายหรือเปล่า แล้วถ้าเขาออกมาได้ล่ะฉันจะทำยังไงแก
ขนาดนั้นแล้วมันหนีออกมาไม่ได้หรอกนะ หรือถ้ามันหนีออกมาได้ เราก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้มันชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับแกแล้วแหละ
ขอบใจมากเลยนะเยลลี่ ขอบใจมากจริง
ฉันว่าเรารีบออกไปจากตรงนี้กันเถอะ